ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ Put Paul official นะครับ ของเราก็พามาเที่ยวญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นภูมิภาคคิวชูนะครับผม เมืองที่เราพามาเที่ยวนั่นก็คือฟุกุโอกะนั่นเองนะครับทุกคนนะครับ อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับผม เย้ดีใจมากเลย มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ หาของกินก่อนเลยนะครับ อันนี้เรามากันที่ราเมงสเตเดียมนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นสิบสิบล้านเลยนะครับ ให้เลือกนะครับราเมงนะครับ พอมาถึงคุณภรรยาบอกว่าเบื่อราเมงซะอย่างนั้นนะครับ ราเมงสเตเดียมอยู่ในห้างคาแนลซิตี้นะครับผม ก็ห้างคาแนลซิตี้ฮากาตะนะครับ ก็จะมีโชว์น้ำพุนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ คนก็มารอชมกันเต็มนะครับ เขาจะมีโชว์ทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อลังการงานสร้างครับ สวยงามครับ ทั้งแสงสีเสียงนะครับ เห็นไหมสุดยอดเลยนะครับ ครับก็สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราก็เช่ารถขับนะครับ ขับเที่ยวเลยนะครับผม เราเช่าสี่วันนะครับผมอันนี้ก็ใช้บริการ Toyota Rent a Car นะครับ อันนี้ครอบครัว แล้วก็คุณแม่นะครับ รวมคุณแม่ก็ห้าคนนะครับ เราก็เช่ารถใหญ่หน่อยนะครับ เอ็ม พี วี นะครับ ราคาค่าเช่ารถก็พอๆกับเมืองไทยนะครับ เท่าๆกันใกล้ๆเคียงกัน อันนี้กรอกเอกสารนะครับ จองออนไลน์จากเมืองไทยนะครับ แล้วก็มาแจ้งเขานะครับ กรอกเอกสารนิดหน่อยนะครับ แล้วเขาก็จะให้ดูเช็คนะครับ รอบๆรถเรานะครับว่า มีริ้วรอยอะไรบ้างนะครับ เราก็ให้เซ็นรับทราบนะครับก่อนที่จะรับรถไปนะครับผม อันนี้ก็เช่ารถก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาขับรถที่ญี่ปุ่นนะครับปกติจะนั่งรถไฟนะฮะก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็มารับลูกๆนะครับ คืนแรกเราพักโทเอโฮเทลนะครับที่ฟุกุโอกะนะครับผม ก็สำหรับการขับรถที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกท่านคิดนะครับผมผมว่าขับง่ายกว่าเมืองไทยนะครับเพราะว่าเขาขับรถไม่ค่อยเร็วนะครับ ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จี พี เอส มีให้ในรถนะครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับเราก็แจ้งเขาว่าเราใช้ภาษาอังกฤษนะครับแต่พอ search ก็ไม่เจออยู่ดีนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เบอร์โทรนะครับ เราต้องรู้เบอร์โทรจุดหมายปลายทางนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรถึงจะ มีเส้นทางขึ้นมานะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีมือถือนะครับใช้ Google Map ก็ได้นะครับผมว่าสะดวกดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ถนนเขาขับง่ายนะครับผมการขับรถที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณจะต้องไปขอใบขับขี่สากลนะครับแล้วก็แจ้งขนส่งว่า มาขับรถที่ญี่ปุ่นนะครับอายุใบขับขี่หนึ่งปีนะครับถึงจะขับได้นะครับอย่า ไปเอาใบขับขี่ของประเทศอื่น สากลของประเทศอื่นมานะครับเขาไม่ให้ขับนะครับผมต้องแจ้งให้ชัดเจนที่ขนส่งบ้านเรานะ อันนี้ก็เป็นจุดพักรถนะครับจุดพักรถเขาใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ทางด่วนนี้จะมีจุดพักรถน่าจะทุกสิบห้ากิโลถึงยี่สิบโลนะต้องมีนะครับ ที่จอดรถใหญ่โตนะครับ มีร้านค้าร้านอาหารนะครับมินิมาร์ทนะครับร้านใหญ่พอสมควรนะครับ
เราจะไปโออิตะ
สะดวกสบายมากมีปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ในนี้อยู่ทุกอย่างนะครับเขาค่อนข้างจะใส่ใจกับจุดพักรถมากนะครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับตามแบบฉบับญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็เป็น มีร้านขายของฝากด้วยนะครับอันนี้วันแรกเรามาที่จากฟุกุโอกะนะครับเราขับรถนะครับ road trip มากันที่ยูฟูอินนะครับ โอ้โหก็ต้อนรับด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับเมืองยูฟูอินนะครับผม ฝนตกตลอดทางนะครับวันแรกอันนี้น้ำส้มคั้นนะครับน้ำส้มคั้นสดนะครับไม่รู้จะสดไปไหนนะ คั้นจากลูกเลยทีเดียวนะครับเขามีเครื่องคั้นจากลูกเลยนะครับเราสังเกตเนี่ยครับแล้วก็เอาหลอดปัก ดูดที่ลูกส้มผลส้มได้เลยนะครับผม สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะเห็นไหม โอ้โหบ้านเราน่าจะเอามาขายบ้างครับน่าจะขายดีเนาะ ยูฟูอินนะครับ เราไปฝนตกนะครับแล้วก็มีหมอกนิดหน่อยถ้าฝนไม่ตกจะบรรยากาศดีกว่านี้นะครับยูฟูอินนะครับ ใกล้ๆกับยูฟูอินก็จะมีคิรินเลคนะครับเป็นทะเลสาบของเขานะครับ อันนี้ดอกไม้ก็สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มีวิลเลจนะครับ วิลเลจ ธีมการ์ตูนจิบลินะครับ เป็น village theme park การ์ตูนจิบลินะครับ นะฮะสวยงามเหมือนในเทพนิยายนะครับ เหมือนเราหลุดเข้าไปในเทพนิยายนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เสียดายฝนตกนะครับ ไม่งั้นเราจะเห็นภูเขาสวยกว่านี้นะฮะ ล้อมรอบด้วยภูเขาครับ เมืองยูฟูอินนี่ก็เด่นเรื่องออนเซ็นนะครับ แต่เราไม่ได้พักที่นี่นะ วันนี้นะ เราจะเลยไปอีกนะครับ วันนี้เราพักที่เปปปุนะครับ เปปปุก็เป็นเมืองออนเซ็นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ออนเซ็นเยอะที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ เปปปุนะครับ เมืองออนเซ็นโดยเฉพาะนะครับ วันนี้เราก็จะไปพักโรงแรมที่เปปปุนะครับ วันนี้เรามาที่บ่อน้ำพุ ร้อนที่เปปปุนะครับ เขาเรียกว่าบ่อนรกนะครับผม บ่อนรกเห็นไหมฮะ มีเจ็ดบ่อนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่แปลกนะครับ แต่ละบ่อสีไม่เหมือนกันนะครับ มีสีฟ้า สีแดง บ่อเลือด บ่อจระเข้อะไรอย่างเงี้ยครับ มี แปลกๆเยอะครับ ทั้งที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่สีไม่เหมือนกันนะครับ เราไปก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ฝนต้อนรับเรานะครับ วันแรกโดนฝนทั้งวันนะครับผม โดนเต็มๆนะครับ อันนี้ก็พา ครอบครัวมานะครับ น้องพุทธน้องพอก็ตื่นเต้นดีใจใหญ่เลยนะครับ ไม่เคยเห็นน้ำพุร้อนนะครับ อันนี้ลงไปไม่ได้นะครับ เป็นร้อยองศานะครับ ลงไปเหลือแต่กระดูกนะครับ แช่ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ออนเซ็นนะครับผม อ่า อันนี้ออนเซ็นนะครับ ออนเซ็นเท้านะครับ อ่า น้องพอก็เอามือ กวักน้ำมาล้างหน้าเรียบร้อยนะครับ ไม่ทันสังเกตครับ พอมองไปอีกฝั่งนึงเขาแช่เท้ากันครับ ลูกผม เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็มานอนกันที่เมืองเปปปุนะครับ อันนี้เราพักกันที่โรงแรมคามินอยโฮเทลนะครับ ที่เปปปุนะครับ ห้องใหญ่มากนะครับ ห้องใหญ่มากอย่างที่เห็นนะครับ เราไปห้าคนนะครับ หกเตียงนะครับ มีหกเตียงซ้ายสามเตียงขวาสามเตียงนะครับ ไม่รู้จะจองไปทำไมเยอะแยะนะครับ ใช้จริงๆก็ห้าเตียงครับ นะครับ แล้วก็ห้องน้ำมีแยกสองห้องนะครับ เป็นห้อง ห้องสุขานะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ โรงแรมนี้มีออนเซ็นนะครับ มีออนเซ็น indoor และ outdoor นะครับ อยู่ในตัวโรงแรมเลย โรงแรมค่อนข้างจะใหญ่นะครับ โรงแรมเก่าแก่ของที่นี่นะครับ แล้วก็ชุดกิโมโนชุดอะไรเนี่ย เราสามารถเลือกที่ล็อบบี้ได้เลยนะครับ เรา เราจะใส่ไซส์ไหนอะไรยังไงเราเลือกขึ้นมานะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาลูกๆไปแช่ออนเซ็นนะครับ อันนี้วิววิวที่ห้องนะครับ วิวที่ห้องเห็นไหมสวยงามนะครับ วิวภูเขานะครับ อ่า ค่อนข้างจะมีหมอกนิดนิดนิดนะครับ อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับผม ช่วงเย็นละเรามาถึงนะครับ วันนี้เราพักคาปินอยโฮเทลเปปปุ
ไปไหนกันครับ
ไปออนเซ็นครับ
พี่พอไปไหนครับ
ไปออนเซ็น
ไปออนเซ็น
ได้บ๊ายบาย
ชั้นไหนนะชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวัน ถัดมานะครับวันนี้เราโปรแกรมของเราคือเราจะไปภูเขาไฟอโศกนะครับ อยู่ที่เมืองคุมาโมโตะนะครับ ทำไมเราถึงต้องไปภูเขาไฟอโศกนะครับเพราะว่าเส้นทางที่จะไปภูเขาไฟอโศกนะครับเขาเรียกว่า Milk Road นะครับถือเป็นเส้นทางที่สวยติดอันดับของญี่ปุ่นเลยนะครับ เส้นทาง road trip ติดอันดับของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าดูสิครับวันที่เราไปนะครับฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหหมอกลงจัดครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับสองข้างทางไม่เห็นเลยนะครับต้องค่อยๆคลานขึ้นไปนะครับขับเร็วไม่ได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนก็จริงๆครับหมอกลงหนามากๆครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เราคิดว่าเราจะเฟลแล้วนะครับวันนี้ แต่นะครับปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ปาฏิหาริย์อะไรนั่นแหละครับก็ดู ตอนนี้หมอกไม่มีนะครับสักพักเราเดินไปไหว้ศาลเจ้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีศาลเจ้าอยู่นะครับพอไหว้เสร็จนะครับ พามนะครับเห็นภูเขาไฟเฉยเลยนะครับปากป่อง ตอนแรกไม่เห็นนะครับอันนี้คือปากป่องภูเขาไฟอโศกนะครับคือภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังไม่ดับนะครับยังคุกรุ่นอยู่ตลอด ปกติมีถึงห้าปล่องนะครับแต่ว่าปล่องนี้คือเขาจะให้เข้าชมได้นะครับแต่วันนี้เราก็เดินไม่สามารถเดินไปปากปล่องได้นะครับเพราะว่าวันนี้เตือนเตือนภัยระดับสองนะครับ ระดับที่สองก็คือมีก๊าซพิษค่อนข้างหนาแน่นนะครับไม่สาสามารถเดินขึ้นไปปากปล่องได้นะครับแต่เราไปได้ใกล้สุดประมาณนี้นะครับก็ยังเห็นควันออกมานะครับเห็นไหม นะครับต้องเช็คกันนิดนึงนะครับ ขากลับเราจะเห็นเส้นทางสวยงามแล้วนะครับจะเห็นเส้นทางสวยงาม นั่นแหละฮะ กลิ่นกำมะถันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับอันนี้ก็คืออ่าเราเห็นทุ่งหญ้ามิวโรดแล้วนะครับตอนขามาไม่เห็นนะครับขาลงจากปากปล่องภูเขาไฟเห็นนะครับมิวโรดก็คือเขาจะเลี้ยงวัวนะครับปล่อยอิสระตามทุ่งหญ้านะครับ เขาจะปล่อยให้วัวมากินหญ้าแล้วก็เดินกันอยู่อย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้วัวไม่รู้ไปไหนหมดนะครับเห็นแต่คน นะครับตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำนะครับคนก็เดินไปชมกัน สวยงามมากครับอันนี้เหมือนยุโรปเลยนะ อ่าเราก็กำลังจะลงจากภูเขาไฟอโศกแล้วนะครับ อันนี้เรากำลังขับรถเข้าเมืองคุมาโมโตะนะครับโอ้ยก็พอเห็นวิวทิวทัศน์สวยแล้วนะตอนนี้นะครับ สวยงามแล้วฮะ ก็ยังชั่วหน่อยครับนึกว่าจะเฟลนะครับวันนี้ ขับรถในญี่ปุ่นนี่ขับสบายมากครับ เขาใช้รถใช้ถนนกันเคารพกฎจราจรแล้วก็ขับไม่เร็วนะครับ เราไปบ้านเขาเราก็ควรเคารพกฎจราจรนะครับกฎจราจรก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับการขับก็คล้ายๆกันนะครับ อย่าขับเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ผิดกฎหมายนะฮะ
ไหวไหม
อันนี้น้องน้องพุทธก็เดินขึ้นไปดูวิวนะฮะ
หันหน้ามาหน่อย
เดินขึ้นไปดูวิวนะครับ ข้างบนสวยมากนะครับ อันนี้เรามาถึงเมืองคุมาโมโตะแล้วนะครับ อันนี้โรงแรมที่เราพักนะครับ ครับโรงแรมนี้ก็มีชื่อว่า The Blossom Kumamoto นั่นเองนะครับผม The Blossom Kumamoto จุดเด่นของเขาก็คือนะครับ เขาจะอยู่ ชั้นบนของห้างสรรพสินค้านะครับผมข้างล่างเป็นห้างนะครับสามารถเดินลง ไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับผม แล้วก็มีออนเซ็นนะครับอีกเช่นเคยนะครับมีออนเซ็น แล้วก็ ไฮไลท์ของเมืองคุมาโมโตะก็คือน้ำแร่นะครับ ที่โรงแรมนี้มีน้ำแร่ ของเมืองคุมาโมโตะให้ชิมฟรีด้วยนะครับน้ำแร่ที่นี่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นนะครับผมก็ลองมาแล้วอร่อยจริงครับผม นะฮะวันรุ่งขึ้นก็ มาปราสาทคุมาโมโตะนะครับมาถึงถึงเมืองคุมาโมโตะแล้วก็ต้องมาปราสาทคุมาโมโตะนะครับข้างในเขาจะทำเป็น ลักษณะคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์นะครับผม ก็จะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานของปราสาทนะครับ โอ้นานมากหลายร้อยปีนะครับปราสาทนี้นะครับผม แล้วก็ มีหลายชั้นมากๆนะครับสามารถขึ้นไปได้ถึงชั้นบนสุดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับปราสาทคุมาโมโตะนี้นะครับก็ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวอย่างหนักในปี สองพันสิบหก นะครับผม ก็เสียหายพอสมควรนะครับถล่มไปบางส่วนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาสิบกว่าปีก็ยังซ่อมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า เขาพิถีพิถันในการซ่อมมากๆนะครับหินทุกก้อนเนี่ยเขาจะต้องเอาไปวางไว้ที่เดิมนะครับที่ร่วงลงมานะครับก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ครับก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับสำหรับเมืองคุมาโมโตะนะครับ อาหารการกินครับ ปกติเขาจะทานเนื้อม้ากันนะครับที่นี่นะครับอย่าลืมลองชิมดูนะครับผมก็รสชาติแปลกๆอยู่นะครับสำหรับผมก็คล้ายๆเนื้อวัวผสมกับ เนื้อหมูหรือเนื้อไก่เนี่ยนะฮะ รสชาติก็พอกินได้ครับ อันนี้เรามากันที่ศาลเจ้าดาเซฟุเทนมันกุนะครับผม ศาลเจ้านี้นะครับก็ เป็นศาลเจ้าที่คนญี่ปุ่นนิยมมาขอพรนะครับขอพรเกี่ยวกับการเรียนการงานนะครับผมใครอยากสอบติดที่เรียนดีๆหรือว่า เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับก็มีวัวสำริดนะครับอยู่หลายจุดนะครับเราต้องมาลูบเขาวัวเนาะ ครับก็ลูบเขาวัวเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับอันนี้เป็นถนนด้านหน้าศาลเจ้านะครับ ใครมาก็ต้องมาทานขนมโมจินะครับไส้ถั่วแดงนะครับอันนี้เขาทำกันสดๆให้ชิมนะครับอุ่นๆเลยนะครับแล้วที่นี่ก็ยังมีจุดเด่นก็คือสตาร์บัคนะครับอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูสตาร์บัคก็ ถ้าไปดูก็คือมีสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใครนะครับที่นี่นะครับ อันนี้เรามากันต่อที่วัดนันโซอินนั่นเองนะครับ วัดนันโซอินนี่ก็เป็นวัดยอดนิยมของคนไทยนะครับ เด่นในเรื่องการ ขอพรนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ คนไทยชอบนะครับ วันนี้ก็เจอคนไทยเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก็เป็นวัดที่มีพระสำริดนะครับ ปาง ปางนอนนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อ่ามีประวัติเยอะแยะนะครับ วัดนี้ก็คือเจ้าอาวาส ทำไมถึงมีตังไปสร้างพระนั่นแหละครับ ก็คือเจ้าอาวาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหลายงวดติดกันนะครับ ตามตำนานเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เลยเอาเงินที่ถูกหวยเนี่ยครับ มาสร้างพระนะครับ วัดนี้ก็เลยเด่นในด้านการขอโชคลาภ นะครับ เป็นหลักนะครับ อ่า อันนี้เราก็มา ทำบุญกันสักหน่อยนะครับทำบุญนะครับ ระหว่างทางขึ้นวัดนะครับ ขึ้นไปไหว้พระใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็ทำบุญนะครับ เพื่อจะได้ ถูกหวยรวยเบอร์กับเขาบ้างนะครับผม นะครับ สาธุนะฮะ รางวัลที่หนึ่งตรงมานะครับ ตรงมาจงมาจงมานะครับผม อืมอันนี้ก็ระหว่างทางขึ้นวัดนะครับ ก็จะเป็น โอ้เป็นเป็นอุโมงค์นะครับ ผ่านอุโมงค์นี้ขึ้นไปนะครับจะ มันก็จะเดินขึ้นไปสักพักหนึ่งนะฮะจะก็จะเห็นวัดนะครับ อันนี้ก็วิวทิวทัศน์โดยรอบนะครับผม วิวทิวทัศน์โดยรอบนะครับ อันนี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย มีหมอกนิดหน่อยนะครับวันนี้ชุ่มฉ่ำนิดนึง น้องพอกำลังเดินขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็ไม่ชันมากนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถเดินขึ้นนะครับ ผู้สูงอายุเขามีลิฟต์นะ มีลิฟต์นะครับ สามารถขึ้นลิฟต์ได้นะครับ แต่เราเดินดีกว่าชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ขึ้นไปไหว้พระพระใหญ่มากเลยฮะต้องมาไหว้ที่เท้าท่านนะครับ เท้าท่านจะมียัน เพื่อถ้าใครขอโชคขอลาภต้องมาไหว้ที่เท้าเนาะ อันนี้ คุณแม่ก็ อยากทานไอติมนะครับ ข้างบนมีไอติมนะครับ มีซอฟต์ครีมอยู่นะครับ
เอาโยน
อันนี้ก็ ที่เห็นนี่บางท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นเป็นอะไรเนี่ยนะทำอะไรเหรอนะครับ
ลงไหม
อันนี้ก็คือการเสี่ยงเซียมซีของเขานะครับ เราจะโยนลูกขนไก่ให้ลงช่องนะครับ อ่า เราโยนลงช่องไหนแล้วก็ไปรับเซียมซีมานะครับทำนายดวงกันไปนะครับ อันนี้ใหญ่ไหมครับ นี่พระใหญ่ พระสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สร้างจากสำริดนะครับ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เราก็ move มาที่ โมโมชิซีไซด์นะครับโมโมชิซีไซด์ก็จะเป็นเมืองที่จำลองขึ้นมานะครับ อยู่ริมทะเลนะครับ อยู่บริเวณฟุกุโอกะทาวเวอร์เลยนะครับ ที่เห็นเด่นตระหง่านนี่ก็คือ ฟุกุโอกะทาวเวอร์ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับของที่นี่นะฮะ
โมโมชิซีไซพาร์คนะครับ
อันนี้เราก็มากันที่ โมโมชิซีไซด์นะครับ
อยู่ตรงข้าม
มาชมวิวริมทะเลกัน
ฟุกุโอกะทาวเวอร์นะครับ
ดูไปดูมาก็คล้ายๆยุโรปเหมือนกันนะครับ
เลย
วิวสวยมากครับที่นี่ แต่เราไปถึงประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามนะครับ ก็ร้านอาหารก็ยังไม่เปิดเต็มที่นะครับ ที่จริงควรจะมาช่วงเย็นนะครับ จะดีมากนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกนะครับผม ต่อไปแล้วก็ไปกันที่อควาเรียมของฟุกุโอกะนะครับ อควาเรียมของที่นี่ก็มีชื่อว่า Marine World ยูมิโนนาคามิชินั่นเองนะครับผม ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็อันนี้นอก plan นิดนึงแต่เด็กๆอยากมานะครับ แต่ดีแล้วนะครับที่มาเพราะว่ารู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะครับที่มาที่นี่นะครับอควาเรียมของที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ หลักๆก็จะมี outdoor และ indoor นะครับ อันนี้ก็เป็นโซน outdoor นะครับ เข้าไปเราจะเห็นโซนโชว์โลมาเลยนะครับ โซนโซนโชว์โลมานะครับ มีตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ หลายพันนะครับ โลมาฉลาดมากเลยนะครับ โลมาที่นี่ แล้วด้านล่างบ่อที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ ก็จะเป็นห้องกระจก เราสามารถรับประทานอาหารแล้วดูปลาโลมาไปด้วยนะครับ อันนี้เราเริ่มเดินเข้าไปในโซน indoor นะครับ เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ มีปลาฉลามเยอะแยะเลยนะครับ สักพักเดี๋ยวเราจะเห็นเขาลงมาให้อาหารปลาฉลามด้วยนะครับ โชว์ไปรอบๆนะครับ ตื่นตาตื่นใจมากสำหรับเด็กๆนะครับอันนี้ ใหญ่นะอควาเรียม อันนี้เป็นบ่อใหญ่ของเขานะครับ ก็จะมีปลาฉลามหลายตัวเลยหลายพันเลยนะครับ ทั้งทั้งฉลามหัวค้อนนะครับ มากมายนะครับ ปลาปลากระบงปลากระเบนเยอะแยะนะครับ เห็นไหมครับฉลาม อ่า แล้วก็ข้างในเราก็จะเดินออกไปโซน outdoor อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนกเพนกวินและแมวน้ำนะครับ ก็จะมีโชว์แมวน้ำด้วยนะ แล้วก็จะมีโซนเนี่ยโชว์นกเพนกวินนะครับ นกเพนนกเพนกวินก็เดินกันน่ารักมากเลยนะครับ น่ารักมากเลยนกเพนกวินนะครับ อ่า น้องก็เดินมาทักทายนะครับ สักพักเราก็จะเดินไปดูโชว์แมวน้ำนะครับ อันนี้ อ่า นี่คือโชว์ โชว์แมวน้ำนะครับ โชว์จริงๆครับ โชว์ให้อาหารเฉยๆครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาโชว์ของเขานะครับ เราก็ดูการให้อาหารไปก่อนนะครับ แล้วด้านล่างนะครับ เราจะสามารถเดินลงไปในบ่อได้ด้วยนะครับ เราสามารถเดินลงไปดูเขาว่ายกันในน้ำด้วยนะครับ เขาว่ายในน้ำกันได้เร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ฉลาดมากนะครับ แมวน้ำฉลาดมากๆนะครับ อันนี้เสียดายนะครับ ไปไม่ทันโชว์แมวน้ำนะครับอ่าเห็นไหมฮะสั่งให้มันนอนนี่นี่นี่เราลงมาในบ่อแล้วนะครับ ก็จะเห็นเขาว่ายนะครับ เขาจัดโซนได้ดีมากเลย เราสามารถเดินลงไปดูด้วยนะเขาก็โดดขึ้นไปนะครับ เด็กๆชอบมากนะครับ อ่านี่เขาลงมาให้อาหารปลาฉลามแล้วเห็นไหมครับเขาเป็นรอบๆนะครับการลงมาให้อาหารปลานะครับที่นี่นะ แต่ก็ดูเขาไม่ดุร้ายเลยนะครับสำหรับปลาฉลามนะครับที่นี่ น่าจะเชื่องแล้วล่ะนะครับ นะครับน้องแมวน้ำนะครับอุ๋งอุ๋งนะครับอุ๋งอุ๋งนะฮะ อุ๋งอุ๋งจะกินอย่างเดียวเลยอุ๋งอุ๋งต้องต้องทำอะไรแลกเปลี่ยนด้วยนะครับผู้ฝึกก็ โชว์ให้ดูนะครับ ครับและที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ กันดั้มนั่นเองนะครับ กันดั้มนะครับที่ห้างลาลาพอตนะครับที่ฟุกุโอกะก็เป็นอีกหนึ่งตัวในญี่ปุ่นนะครับที่ size big นะครับ ตัวแรกที่ผมไปเก็บได้ก็คือที่โอไดบะนะครับที่โตเกียวนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้อีกหนึ่งเวอร์ชั่นสวยมากเลยใหญ่มากนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยยาไตนั่นเองนะครับมาถึงฟุกุโอกะต้องมากินยาไตนะครับน่าจะเหลือที่เดียวในญี่ปุ่นแล้วนะครับที่คิวชูนี่นะครับก็คือยาไตก็คือร้าน ข้างทางนั่นเองนะครับร้านแผงลอยนะครับ ครับเราก็มากันที่ฮากาตะ Station นะครับ ฮากาตะ Station นี่ก็เป็นสถานี main ของฟุกุโอกะนะครับ ของภูมิภาคนี้เลยนะครับ จะต่อรถไฟฟ้าไปไหนก็มาต่อได้ที่นี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
รถไฟใต้ดิน จะไปที่ไหนต่างๆ ที่นี่เลยนะครับเป็นจุดเชื่อมใหญ่นะครับ อันนี้เรา ไปเดินหาของอร่อยกินกันดีกว่านะครับ เอาละหา ของอร่อยขึ้นชื่อที่นี่ก็คือ อะไรรู้ไหมครับ ไข่ปลาเมนไทโกะนั่นเองนะครับถ้าไม่ได้ทานก็เหมือนจะมาไม่ถึงนะครับแล้วก็ไปร้านชื่อดังที่นี่นะครับคิวยาวมากนะครับขนาดวันธรรมดานะดูสิฮะ ยืนรอนานพอสมควรประมาณครึ่งชั่วโมงเลยอะ ร้านนี้ก็มีชื่อว่าฮากาตะซีฟู้ดยูโอเดนนั่นเองนะครับ น้องพอกับน้องพุทธก็หิวกันแล้วนะครับเริ่มเดินงุ่นง่านแล้วนะครับ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับของขึ้นชื่อที่นี่ก็คืออิชิรันราเมงนั่นเองนะครับราเมงข้อสอบนะครับที่นี่คือต้นตำรับนะครับ แต่เราไปกินที่แรกเนี่ยที่โตเกียวนะครับรู้สึกเมืองไทยก็จะมีแล้วนะครับที่กรุงเทพนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชม Put Paul Official ในครั้งนี้ด้วยนะครับ